ไปถึงที่ใครอ่ะ อ๋อ สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องพี่เพรวาเพรวา Channel วันนี้นะคะ
ไหนวันนี้มาแทนพี่แพรวานะ วันนี้เราจะไปเซอร์ไพรส์พี่แพรวาใช่ไหม
ค่ะ เอาของขวัญไปให้พี่แพรวา จะเอามา
ทานหรือยัง
ของขวัญให้แพรวาครับ พี่แพรวา
เอ๊ะ ไม่สนใจน้องเลยแพร
โอ้พี่ลืม
แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามเหยียบหมอนเนี่ยทานหรือยังแพรวาเนี่ย
นี่นะคะเรามาดู
แม่ก็เริ่มรำคาญหนูแล้ว
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด
เต้นเต้น เต้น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 
น้องกัน
น่าทุกคน
แท
ดา
น
แล้ว
เดี๋ยวเราไปดูเพลงของน้องบุญหลงกันค่ะป้าย อย่าลืมไปดู MV ของบุญหลงด้วยนะครับ ชื่อเพลงว่าบุญหลงตัวน้อย ไปดูด้วยนะครับ บ๊ายบาย แค่นี้ก็จบไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าลืมกดติดตามนะ
ตกอีกแล้ว
กดกระดิ่งหูกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ